วันนี้เราจะมาทำยำปลาทูสมุนไพรกัน ก่อนอื่นเราก็ซื้อปลาทูมาแล้วก็ทอดปลาทู ไม่ต้องทอดแบบเกรียม เอาแบบพอดี แค่ดับคาว แกะปลาทูออกมา เอาแต่เนื้อก็จะได้ประมาณนี้ เครื่องยำปลาทูสมุนไพรก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรนะคะ อันที่หนึ่ง ผักชีฝรั่งหั่นฝอย ผักชีใบยาวภาคอีสานนะคะ พริกขี้หนู ความเผ็ดตามชอบ หอมแดงซอย กระเทียม เอ่ยพูดผิด ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็ปลาทู เครื่องมีแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาทุกอย่างมาขยำรวมกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา จบ อร่อย ทุกอย่างมาใส่กะละมัง หรือชามก็ได้แล้วแต่ บีบมะนาวลงไป มะนาวนี่ถ้าลูกเดียวไม่พอเปรี้ยว ไม่ใช่ ก็เพิ่มได้ ยำปลาทูเป็นอะไรที่เป็นเมนูที่บ้านๆนะคะ สุขภาพ ทานง่าย น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ใส่ถุงมือมาแล้ว ขยำเลยค่ะ ให้เนื้อปลาทูมันแตก แล้วก็ให้เนื้อปลาทูมันเข้ากับเครื่องสมุนไพรที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สมุนไพรโชยเลย นี่ โอ้โห เป็นเมนูที่เป็นภูมิปัญญาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เขากินกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เราอาจจะประยุกต์เนื้อปลาทู เปลี่ยนจากเนื้อปลาทูเป็นเนื้อปลากระป๋องก็ได้นะคะ แต่เครื่องน่าจะคล้ายๆกัน เครื่องเหมือนกันก็น่าจะอร่อยนะคะ เมนูกักตัวค่ะ ช่วงโควิดทำกินเองนะคะ โอ้โห รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเกตศิรีชิมหนึ่งคำก่อนนะคะ รสชาติดีมาก แต่เกตศิรีชอบเปรี้ยวกว่านี้ เดี๋ยวเกตศิรีจะเติมน้ำมะนาวไปอีกสักหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ยำปลาทูสมุนไพร ลองทำกันดูนะคะ
ถึงเวลาชิมยำปลาทูของเกตศิรีนะคะ มีข้าว มียำปลาทู มีผัก ลองมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม ใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มเติมเองเลย เกตศิรีชอบเปรี้ยวก็จะเปรี้ยวนิดนึง อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ